สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ กระหึ่มจับตาศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับแนวรุกทีมชาติไทยจ่อลุยเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้ว่าที่ต้นสกัดใหม่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยสอบตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษฤดูกาลหน้าโดยสถานการณ์ปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้แข่ง36นัดมี30คะแนนรั้งอันดับที่19ของตารางคะแนนอยู่ในโซนตกชั้นมีแต้มห่างเอเวอร์ตันซึ่งปลอดภัยที่แข่งมากกว่า1นัดอยู่3คะแนน โดยเลสเตอร์ซิตี้เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องออกไปเยือนถิ่นนิวคาสเซิลยูไนเต็ด1นัดและเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอีก1นัด นอกจากเลสเตอร์ซิตี้จะต้องไม่แพ้และจะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทั้ง2นัดแล้วที่สำคัญที่สุดต้องไปลุ้นคู่เอเวอร์ตันโดยเอเวอร์ตันมีคิวเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธในนัดสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้ต้องลุ้นให้เอเวอร์ตันแพ้บอร์นมัธเลสเตอร์ซิตี้ต้องเก็บชนะ1นัดเสมอ1นัดใน2นัดสุดท้าย ถ้าหากเอเวอร์ตันเสมอกับบอร์นมัธเลสเตอร์ซิตี้จะเก็บชนะให้ได้ทั้ง2นัดสุดท้ายแต่ถ้าหากเอเวอร์ตันชนะบอร์นมัธเลสเตอร์ซิตี้จะตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าทันที แต่อย่างไรก็ตามต้องลุ้นเอาใจช่วยเลสเตอร์ซิตี้ให้อยู่ต่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ซึ่งศุภณัฏฐ์ เหมือนตาลุ้นที่จะจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคต สถานการณ์พลิกทีมจากอังกฤษจ่อคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทย ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องดีกรีทีมชาติไทยกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แล้วท่ามกลางกระแสข่าวน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเตรียมย้ายเข้าสู่ไทยลีกร่วมกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าล่าสุดดูเหมือนว่าสถานการณ์จะพลิกเมื่อมีรายงานสายข่าววงในทีมในเกาะอังกฤษเดอะแชมเปี้ยนชิพกำลังจะได้ตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทยไปร่วมทัพในช่วงเดือนมิถุนายนโดย2ทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทีมที่กำลังลุ้นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นและตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างที่น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรต้องตัดสินใจอนาคตแล้วว่าจะเอาอย่างไรดี ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามหลังรู้ข่าวว่าเคสุเกะฮอนดะจะคุมทีมชาติไทย หลังจากเคสุเกะฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นประกาศโพสต์ต้องการคุมทีมชาติไทยหลังจากนี้โดยมีเป้าหมายที่จะพาทีมไปฟุตบอลโลก 2026 เคสุเกะฮอนดะนะครับได้โพสต์เอาไว้ว่าหลังจากจบการคุมทีมในทีมชาติกัมพูชาแล้วก็อยากจะท้าทายโดยการไปคุมทีมต่างๆสโมสรภายในภูมิภาคอาเซียน โดยล่าสุดนะครับก็โพสต์ว่าอยากมาคุมทีมให้กับประเทศไทยโดยเคสุเกะฮอนดะหลงไหลในประเทศไทยประเทศที่ทรงอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมและฟุตบอลของอาเซียน วันนี้เรามาดูนะครับคอมเมนต์ชาวอาเซียนและเวียดนามว่ามีความรู้สึกกันอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่1ฉันคิดว่าเส้นทางสู่ฟุตบอลโลก 2006 เวียดนามมีมากกว่าไทยนะคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก เคสุเกะฮอนดะจะสามารถพัฒนาผู้เล่นเยาวชนได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีที่ไทยแลนด์นะ คอมเมนต์ต่อไป พวกคุณไม่ได้โฟกัสแค่ผลการแข่งขันซีเกมซึ่งใช้แค่U22 ปีแต่ถ้าคุณมองย้อนกลับไปที่ทีมใหญ่ใน AFF Mitsubishi Electric Cup ปีที่แล้วบางทีคุณอาจจะเปลี่ยนใจเกี่ยวกับเขา คอมเมนต์ต่อมา การฝึกทีมชาติเยอรมันหรือฝรั่งเศสหากต้องการพาทีมไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจะเป็นจริงมากกว่าโค้ชทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ผมคิดว่าคุณเข้าใจผิดนะเราคิดว่าเขามีความทะเยอทะยานสูงและต้องการทำตามความฝันของเขาแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยหรือกัมพูชาเคารพญี่ปุ่นในฐานะประเทศที่เราเป็นกัมพูชาอาจไม่เกินความคาดหมายของเขาเพราะเราไม่มีฟุตบอลที่ดีพอทักษะและการพัฒนาต้องใช้เวลาและความพยายามต้องขอขอบคุณเขาที่ทำให้เราวางรากฐานที่ดีให้กับทีมฟุตบอลได้และเรายินดีน้อมรับจากก้นบึ้งของหัวใจ คอมเมนต์ต่อมาดูเหมือนเขากำลังฝันเพราะเขายังขาดประสบการณ์และเขาก็ไม่มี FIFA Manager Pro ที่จะเป็นผู้นำนั่นคือเหตุผลที่เขาทำงานเป็นผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคในกัมพูชาเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาควรไปที่เวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อไปอินโดนีเซียต่างหากที่จะไปบอลโลก คอมเมนต์ต่อมายินดีต้อนรับสู่เวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมเคสุเกะฮอนดะถึงอยากอยู่เมืองไทยตลอดในขณะที่ฝึกฟุตบอลทีมชาติกัมพูชาก็เพราะหัวใจของเขาอยู่ที่ประเทศไทยนี้เอง คอมเมนต์ต่อมาโปรดมาที่นี่ที่ประเทศไทยและนำทีมฟุตบอลไทยของเราไปสู่ฟุตบอลโลก คอมเมนต์ต่อไปเคสุเกะฮอนดะสมควรเป็นโค้ชทีมชาติไทยU17 และ U23 ปีนะ คอมเมนต์ต่อมาหาประสบการณ์เพิ่มต่อก่อนอีกไหม คอมเมนต์ต่อไปยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จในประเทศไทยจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปบางทีคนไทยอาจจะสนใจเขามากจากแฟนบอลเวียดนาม และคอมเมนต์สุดท้ายประเทศไทยยินดีต้อนรับเคซุเกะฮอนดะ กระหึ่มไทยลีกบุรีรัมย์จากการคว้าตัวลีออนเจมส์ห้องเครื่องทีมชาติไทย สะเทือนไทยลีก ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกที่กำลังลุ้น3แชมป์อยู่ณตอนนี้เตรียมเปิดตัวลีออนเจมส์มิดฟิลด์ทีมชาติไทยดีกรีเด็กสร้างจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมทัพและมีรายงานมาว่าณตอนนี้ลีออนเจมส์เข้ารับการตรวจร่างกายกับทัพปราสาทสายฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลีออนเจมส์ครับแข้งลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 21 ปีผ่านการเป็นเด็กสร้างของทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกเขาเล่นในทุกพื้นที่ของตำแหน่งกองกลางลีออนเจมส์ครับถือเป็นหนึ่งแข้งแห่งอนาคตของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับโอ้โห บุรีรัมย์เริ่มเดินเครื่องนะฮะ มิเกลสันเปิดใจหลังคัมแบ็กคืนตัวจริงกับ OB โอเดนเซ่ในช่วง 2 นัดล่าสุด นิโคลัสมิเกลสันนะครับแบ็กลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เปิดใจหลังได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงใน 2 เกมล่าสุดให้กับ OB โอเดนเซ่พร้อมลุ้นโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ความเคลื่อนไหวในการค้าแข้งนะฮะในทีม OB โอเดนเซ่ทีมในลีกของนอร์เวย์ล่าสุดนิโคลัสมิเกลสันแบ็กความเร็วสูงที่ต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดช่วงที่ผ่านมาก็ได้ออกมาเปิดใจหลังหายเจ็บและเพิ่งได้รับโอกาสในการคืนตัวจริงและลุ้นลงเล่นเป็นเกมที่ 3 ในช่วงสัปดาห์นี้โดยนิโคลัสมิเกลสันได้ออกมาเปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้กลับมาลงเล่นในช่วงนี้ มันนานมากแล้วที่ผมได้ไปเล่นในศึกซูเปอร์ลีกและผมก็ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บแต่มันเยี่ยมมากที่ผมได้กลับมาลงสนามเกมต่อไปจะต้องเจอกับลอนบี้บลูเคนผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่มีการดวลกันอย่างหนักแน่และเป็นเกมที่ต่างฝ่ายจะต้องผลัดกันลุกผลัดกันรับแต่เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเก็บ3คะแนนเต็มให้ได้โดยสำหรับโปรแกรมศึกเดนิสซูเปอร์ลีกนัดต่อไปของ OB ออนเซจะพบกับสโมสรฟุตบอลลิงบี้ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงนะครับ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 พฤษภาคม